นี่ที่ลับแลเขามีชื่อมากเลยว่าทางด้านการทอผ้าถุงผ้าไทย
ค่ะ
พี่จะชอบเวลาที่พี่ไปไหนนะ แล้วก็ถ้าเขามีผ้าถุงทออย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
พี่ก็จะซื้อแบบคล้ายๆแบบ souvenir ที่ระลึกแต่ละจังหวัดจังหวัดแล้วก็มาเทียบลายกันว่า
ค่ะ จ้ะ
ลายเขา
สวย
ถักทอกันยังไงแต่ละที่นี่เขาไม่เหมือนกันสวยเนาะ
ค่ะ สวย
มาหาคนสวยก็ต้องสวย
งาม
นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปริยา
สวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยเรียบร้อยจริงๆเลยนะพี่ว่าพี่เรียบแล้วก็ร้อยแล้วนะเนี่ยโอ้โหสวัสดีต้องให้รอบ แล้วเหมือนนักมวยเลยอ่ะ
นะ
สี่ทิศไง
เป็นนักมวยมาก่อนหรือเปล่า <laughs> No
หรือเปล่าหรือเปล่า <laughs> พี่ไม่ใช่แน่
ชอบนักมวยไง
ขนาดตีมดตียุงอะไรยังแค่แบบปัดปัดไปนั่นเอง กี่อาทิตย์แล้วคะตอนนั้นที่พี่มา
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้ไหมจำได้ว่า4 อาทิตย์แต่ไม่รู้จะถูกหรือผิด
นะ จะประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> ประมาณเดือนหนึ่งค่ะเพราะพี่จำว่าถ้าเพาะเห็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นว่ามัน2-3
3-4 อาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์อะไรอย่างนี้
ค่ะ จะ
แล้วนี่ก็คือไม่ได้ตั้งใจ แต่พอ
นะบุญบันดาล <laughs> ปักปัง
เอาใจมาตั้ง <laughs> แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้อีกค่ะอีกครั้งหนึ่งเนาะสวนน้องแพร
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
มีคนทักพี่มานะว่าเขาไม่ได้ชื่อแพรนะ
ใช่ค่ะ ภัทรศยาชื่อพัดค่ะ
อ่า
คน ฮอลแลนด์รู้จักในนามชื่อพัดค่ะ
เออเขาบอกไม่ได้ชื่อพัดเขา
พัตตีพัตชีพัตตี
เพราะฉะนั้นชื่อแพรพัดก็คนเดียวกันเนี่ยนะคะใส่เสื้อสีฟ้าโอ้ยสดใสวันนี้เรียกฝนใช่ไหมเสื้อตัวเนี้ย
ใช่ค่ะคนเดียวกันค่ะ เตรียม เตรียมเตรียมมาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ
คืองานที่มานั่งคุยกับพี่เนี่ยเหรอโอ้ยนี่ร่าเริงดีจัง
ชอบ ชอบมากตื่นเต้น
เราจะเริ่มต้นด้วยอะไรกันดี
วันนี้ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับการเพาะเห็ด
อ๋อแล้วมันคือถุงอะไรสำหรับพี่นี่มันเรื่องใหม่หมดเลยนะเนี่ย
อันนี้อันถุงข้าวฟ่างเชื้อเห็ดค่ะ
พี่ยกกลับได้ไหม
ได้ค่ะ
ค่ะพี่เข้าใจว่าแพรอยู่ที่เมืองไทยนี่ก็เพาะเห็ดขาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นประสบการณ์ใหม่หรือมันเป็น
อันนี้ประสบการณ์ใหม่ทำใหม่ค่ะเหมือน
พันธุ์ใหม่
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่ค่ะพันธุ์เดิมแต่ว่าทำวิธีใหม่
อ๋อค่ะก่อนที่จะไปชมวิธีใหม่ข้าวฟ่างที่เราจะแกะกินกันเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋อเหรอ
<laughs> พี่อยากให้กินอะไรอย่างอื่นก่อน
เหรอ กิน
โอ้ยมีหลายเรื่องมากเลยเรื่องเห็ดตรงนี้แล้วก็เรื่องผักปลังตรงนี้นะคะดูยอดสินี่ตัดให้พี่โดยเฉพาะเลยเนาะ
ผัก ปัง ใช่ค่ะ
แล้วนี่ก็เหมือนกันโอ้โหใบอันนี้ว้าว
ข้างหลังอีก ค่ะ
จะเอ๋
กิ๊กกระบู
ใช่ ตอนครั้งที่แล้วพี่มายังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่มี ไม่ใหญ่ขนาดนี้
ครั้งที่แล้วที่พี่เอาไปนะผักปลังอ่ะมันก็มีทั้งยอดแดง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยอดขาว
สีแดงกับสีเหลืองเอ้ยสีเขียว
มันก็เยอะอยู่นะเรียกว่าสองหอบอย่างนี้เลยแล้วพี่ก็เลยทำ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
น้ำแกงอ่ะครึ่งหม้อ
อืม
พี่บอกโอ้โหกินให้สะใจเลยนะ
ค่ะ
แต่พอปรากฏใส่ไปแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
<laughs> มันยุบ
<laughs> มันหายไปไหนแล้วต้องเอาผักกาดขาวมาใส่ปน
ไม่ ค่ะ อ๋อเสร็จ
ค่ะแล้วพอกินเสร็จน้ำยังเหลืออีกพี่ก็เอาผักอื่นนะใส่
ค่ะ อ๋อสุดยอด
ทีนี้วิธีการเก็บเนี่ย เรากินไม่ทันใช่ไหมอย่างทั้งหม้อนึงเนี่ยโอ้โหไม่ทันต่อให้เป็นแกงอะไรยังไงก็แล้วแต่ที่มันอร่อยแค่ไหนก็ตามก็เลยเอาใส่กล่องแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ ฟรีซไว้
แล้วเวลาที่กินก็ให้มันละลาย
ค่ะ
อย่างจะกินเที่ยงเนี่ยเช้าเนี่ยออกมาละ แล้วก็มาอุ่นอีกทีหนึ่ง นั่นแหละและอันนี้ ก็อยากจะให้ชิมนะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยต้องโทษเจ้าของสวนนะที่ปลูกผัก <laughs> ไม่ดีหรือดีหรืออร่อยอะไรยังไง ค่ะ
โหเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม ค่ะ ที่ว่าพี่ก็อยากให้ชิมเนาะอันนี้เป็นฝีมือพี่ นานแล้วพี่ไม่ได้ตำน้ำพริกเอง
น้ำลายไหล
<laughs> ไม่ได้ตำน้ำพริกเองและอันนี้ตั้งแต่ที่พี่ โอ้ยไม่มีสมาธิฟังเลยนะเนี่ย
อ๋อเอาเหรอจ้ะฟังอยู่ค่ะ
นั่นแหละ อ่ะให้เปิดเองกันแล้วกันตำน้ำพริกเองแล้วก็ด้วยที่ว่ามีตะไคร้ไงที่เอาไปวันนั้นและอย่างอื่นพี่ก็ทำได้แล้วก็เลยแกง
ตำน้ำพริกเอง <laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อ อืม นึกว่าเอามาทานด้วยกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็
พอดีทำมาก่อนนิดนึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวขับรถมามันจะหิวมันจะเกินเวลามากเกินไปก็
ค่ะ
นี่หิวมากจนไม่มีแรงที่จะแกะกล่อง
อืม อืม
เอาเปิดเลย
อืม
อ๋อ
หอมค่ะโอ้โหคิดถึงบ้านนะกลิ่นเนี้ย
หอม
สุดยอดเลย
อ๋อ ค่ะ อ่ะคิดถึงไม่เป็นไร
ทะลุจอน้ำลาย
<laughs> เดี๋ยวมันจะให้เพื่อนๆชมใช่ไหม
น้ำลายไหล
เมื่อครั้งที่แล้วเขายังบอกโอ้โหนี่ไปถ่ายไปเที่ยวสวนกันหรือว่ามานั่ง
นะ นะ
ให้มัน มายั่วให้น้ำลายไหลและอันนี้คือแกงส้มไหลแน่ๆเลยวันนี้ค่ะไหลถึงเมือง
อืม
Obdam เลยก็อย่าปิดสิจ๊ะ
อ๋อหอมอ่ะ
ก็เปิดสิ
กลัวน้ำลายหกแต่
ก็ไม่ก็กินเลย
เอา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 กินเลยเหรอ
นี่ กินเลยข้าวหุงมาด้วยค่ะ
โอ้
เปิดเลยหนูแพร
กินด้วยกันไหมคะ
กินแล้วไง
โอ้เยอะนะ
ใช่เดี๋ยวหนูกินไปแล้วเดี๋ยวพี่พูดคนเดียว
สาธุ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนูมีข้าวเหนียวมา
แล้วจะจบยังไงอ่ะ
มี
ช้อน
มี
มีใช่ไหม นี่ สมกันเลยนะที่เขาบอกว่าแหมหน้าบานเป็นกระด้งเลยนะ
ค่ะ ใหญ่มากเลยเนาะ
เป็นกระด้งจริงๆอ่ะเนี่ยดูสิเท่ากระด้งเลยอ่ะ
มาค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่น้องทั้งหลายค่ะ
แพ้
จ้ะ
เท่ากระด้งเลยอ่ะ โอ้ยใหญ่จริงๆ
ใช่ไหม
เนาะ
ไม่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
พี่จะไม่เผ็ดนะ
หนูก็ไม่เผ็ดค่ะ
ค่ะหนูก็ไม่เผ็ดแต่เมื่อกี้เห็นแอบไปเด็ดเม็ดพริก
ตัดเลยเนาะ
คือเวลาที่ไปใส่ในช่องฟรีซแล้วเนี่ยใบมันก็จะ อ่อนๆจะว่าเละแต่มันไม่เละอะค่ะแล้วเวลาที่เรามาอุ่นเนี่ย เราก็อุ่นแป๊บเดียวมันก็ยังมีความกรอบของก้านผักปลังอยู่เรียกว่าออกจากสวนนี่เลยแล้วต้องให้เขาชิมค่ะ
อืม
ถ้าไม่อร่อยก็คือผักหนูเนี่ยแหละ
มันหวานเนาะ
หวานคือ
หวานรสชาติกลมกล่อมอ่ะ
แกงส้มพี่ เนื้อหรือปลาหรืออะไรตอนนั้นเอาไอ้หมูสามชั้นมาใส่
ค่ะ
คืออยากให้น้ำมันหวานหวานหน่อยอะค่ะแล้วไม่ทันได้ไปซื้อปลาพี่ก็แกงไปเท่าที่เรามีอยู่ในบ้าน
อืม อร่อยค่ะ
เนี่ยแหละต้นของ หนูแพรเขาเพราะต้นใหญ่เลยนะ
อืม
ยิ่งมันโตมันยิ่งแก่เนี่ยก้านมันยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยนะเนาะเนี่ยก้านยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้น ดีมากเลยวันนี้ของพี่ได้ไหมคะ4 หรือ 5 โลนะ
น่าจะเยอะกว่านั้นค่ะ
5 โลนะคะ
ค่ะ
ก็มีทั้ง กล่องนี้เลยแล้วก็มีกล่องนี้ด้วยนะคะ
กินออก
แล้วก็ กล่องข้างหลังอีกใช่ไหมเอากินไปกินไปเดี๋ยวพี่พูดเอง
ขอโทษทีค่ะ กินออกสื่อ <laughs> ยั่วน้ำลายอ่ะ
เนาะมีทั้งหมดอยู่3กล่องเดี๋ยวแพ็คให้พี่แยกสัก2ที่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องแยกก็ได้พี่มีไอ้ตะกร้ามาใส่ เนี่ยแหละค่ะโอ้ยผลงานนี่ความจริงแล้วมาเช็คมาตรวจ
อืม
<laughs> มาติดตามผลงานว่าสวนน้องเขาเป็นยังไงบ้าง ต้นไม่ได้โตขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ก็คือในระดับที่เท่าๆกับเมื่อครั้งที่แล้วแต่มะเขือเห็นลูกใหญ่ๆนะ แล้วก็บอกว่า อันนี้จะพูดก่อนนะคะให้กินไปก่อน <laughs> แล้วก็เห็นบอกว่า ต้น มะเขือพวงนี่ค่ะที่สูงๆเนี่ยนะ มันออกดอกแล้ว ก็เข้าใจว่าในเมื่อออกดอก แล้วเดี๋ยวผลก็ต้องตามมา ดีจังเลย
แน่นอนค่ะ
ค่ะวันนี้ดีใจก็ที่มีโอกาสได้มาที่สวนอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ก็อากาศเย็นค่ะฝนตกตลอดทางเลยที่ขับมาเมื่อตะกี้นี้
มาด้วยความร่มรื่นเนาะ
ใช่เย็นฉ่ำ ตอนนี้กำลังฟินเลยใช่ไหมคะอร่อยมากกินแกงส้มเยอะๆข้าวน้อยๆค่ะโอ้ยใบใหญ่จริงๆแต่ทีนี้ทั้งนั้นผักปลังเนี่ยค่ะมันจะยุบเชื่ออันเนี้ยได้หม้อหนึ่งที่หม้อบ้านเราพอดีพอดีเลยค่ะนะถังเนี่ยคิดว่านะเพราะยุบมากเลยอ่อนปวกเปียกเลยอย่างนี้นะคะนี่ความจริงแล้วเนี่ยมันจะรีบไปเลย ค่ะ อร่อยค่ะ พี่จะใส่อย่างที่บอกว่าคือ
อร่อยกลมกล่อมพอดีเลยไม่ไปทางไหนค่ะ
หมูสามชั้นมันจะทำให้ช่วยหวานหน่อย เวลาพี่ทำราดหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็จะต้มแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาใส่ราดหน้า
ค่ะ
ค่ะ
มันกลมกล่อมในตัวของมันเนาะ
แล้ววันนั้นพอมีอยู่ ความจริงก็ไปซื้อปลามาใส่อยู่นะ
ใส่มะขามใช่ไหมคะ
มะขามแกงส้มต้องมะขาม
เห็นไหม จะ
แล้วก็ถ้าเผื่อ
รสชาตินี่มัน
จะจี๊ดจ๊าดก็เอามะนาวมาใส่ด้วยก็ได้
จะ มะนาวมันจะจี๊ดจ๊าดไปอีกแบบ
ค่ะ
แต่หนูชอบหนูก็ชอบใส่มะขาม กินรสหนูเนี่ยค่ะ
อ่า เหรอเหรอไม่เผ็ดเลยนะ
ค่ะหนูกินรสเนี่ย ค่ะ
และที่สีแดงๆม่วงๆนั้น แปลว่าเป็นเพราะอะไร สีของ ผักโขม
อ๋อ yeah
นั่นแหละ โอ้โห เยอะเลย เพราะตอนหลังพี่มีแต่น้ำแกงส้มพี่ไม่รู้จะทำไง พี่ก็โยนมันใส่ เรียกว่าผักวันนั้นที่เอาไปนะที่ใบๆอ่ะโยนใส่ในหม้อเดียวกันหมดเลย
อือหือ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
นี่อันนี้ยังมีนะ ถ้าอยากได้เผ็ดนะ
อันนั้นหมดแล้ว
อันนั้นหมดแล้ว แล้วเอาอันนี้ไว้อีกไหม เชื่อไหมแพรพี่มีสูตรใหม่นะ เพราะบางทีแล้วเนี่ยเราไม่ได้ ตำน้ำพริก หรือว่าอาจจะตำไม่เป็นหรืออะไรยังไง แล้วก็ความจริงแล้วบ้านพี่เขาก็ใส่ปลาร้ากันอยู่นะเวลาแกงส้มอ่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่า เอ้ย ถ้าเราเอาอันเนี้ย เอาพริกมา มันก็มีข่า มีตะไคร้ มีอะไรต่ออะไร แล้วก็มีน้ำ
จะ
ปลาร้าอยู่ในนี้อยู่แล้ว พี่ก็เลยเอาความจริงแล้ว ช้อนชาหนึ่งเพราะมันเผ็ดมากใช่ไหมตอนนั้นที่เราชิมกัน
ใช่ไหม
ช้อนชาหนึ่งพี่ก็เอามาตำรวมกับืน้ำพริกแกงส้มด้วย
จะ อ ม
เพราะฉะนั้นในนี้
ถึงว่ามันหอม
นั่นแหละ
ถึงว่าหอมนี่เอง
เคล็ดลับ เคล็ดลับ นั่นแหละค่ะ เลยปลาร้าไม่ต้องเอาจากที่ไหนเลย
อืม
มันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เนี่ย
นั่นแหละค่ะ
มันหอมกลมกล่อมเลย
ดีมากเลย อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
เอาวันนี้ จะมาสังเกตการมาดูด้วยว่าแพรจะบอกเรื่องเกี่ยวกับการเพาะเห็ดเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะเห็นว่ามีฟางเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นฟางที่ตัดแล้ว
ใช่ค่ะ
และเยอะเลย แล้วแพรบอกว่าไม่แพง
เนี่ยสั่งมาจากเบลเยียมไม่แพงค่ะ
มาไกลนะ
เขาส่งเขาส่งมาพร้อมให้พร้อม
ค่ะ
คราวที่แล้วสั่งหญ้ามาแพงกว่านี้ <laughs> ขายให้เพื่อนไปถูก
อาจจะพอแล้วใช่ไหม พอได้ชิม ถ้างั้นหนูเอาไปเก็บก่อนก็ได้ค่ะ แมงวันจะได้ไม่มา เสร็จไปงานนึงแล้วค่ะ ให้ชิมไปละ นั่นแหละเป็นผลงานว่าผักตัวเองและเวลาที่ลูกค้าเขาเอาไปแกงนั้นมีหน้าตามีอะไรยังไง เชื่อว่า เจ้าของสวนก็อยากที่จะรู้เหมือนกัน บอกว่าอร่อยอร่อยเฉยๆบางทีแบบมันมองไม่เห็น
ๆมันอร่อยมากมันกลมกล่อมอ่ะมันหวานอ่ะ
ค่ะ ดังนั้นเอาไว้เลยกล่องที่เหลือ
ไม่คิดว่าจะเอาแกงมาให้ชิม
ต้องให้ชิมสิคะไหนๆมา
ไม่คิดว่าจะเอาแกงมาให้ชิมเลย
จริงๆตอนนั้นที่แกงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาให้อยู่แล้วนะ แต่ก็คิดว่าเฮ้ยเอาเก็บไว้กินคนเดียวดีกว่า
จ้ะ
<laughs> ไม่หรอกก็เพิ่งมาแล้ววันนี้ได้มีโอกาสขอบคุณค่ะ เรียบร้อย
ค่ะ โอ้โห
แต่เดี๋ยวคงพูดเร็วๆใช่ไหมจะได้ไปกินต่อ
อิ่มใจ <laughs> ใจอยู่นู่นนะ
วันนี้มีอะไรที่จะให้พี่ได้เรียนรู้หรือ
โอเค
ได้ความรู้อะไรในส่วนไหนยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเห็ด
ค่ะ